เนี่ยแก๊งไอ้พวกนี้ก็คือมัน
อุ๊ย
โอ้แดงเวอร์แดงไหนแดงไหน
เจนนี่ เออ
แดงไหนที่เขาล่ำลือ
อุ๊ ย ลัทธิแบบ วี อาร์
โอ้โหเออ
ตรงให้
กูชอบจริง
Hey girl. Make 'em whistle like a missile. Bomb, bomb.
ๆสวัสดีจ้า ทำแรงไม่ได้ เดี๋ยวกล้องล้ม วันนี้เป็นอุปสรรคหลายอย่างเนาะ เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายอ่ะกลับมาตอนแรกก่อน วันนี้เราจะมา reaction BLACKPINK ในรอบ
หนึ่งปีกับอีกสิบเดือน
ปามึงไม่ได้จำเลยเนาะ
ก็ไม่ไม่ได้การรอ ก็คือแท่งไฟก็คือ
ไม่มีไฟ
ตอนแรกว่าเลิกงานจะได้มาเลย ไม่จ้ะอุปสรรคหลายๆอย่าง โดนตามเคส อีเมอร์ฉุกเฉินด่วน โอ้โห อะไรจะขนาดนี้ วันหลังเนี่ย ลาเท่านั้น
<laughs>
ทางที่ดีคือลาออก
ลาออกไปเลย
อุปสรรคอย่าให้การ come comeback
react อืม
ของสาวๆมาเป็นอุปสรรค
ต่อการทำงานเรา
ใช่
อืม ผู้บริหารโปรดรับรู้
วันนี้เป็นวันสำคัญอย่างยิ่ง
แล้วก็
ล่ะ
วัน react ทุกวันอ่ะ ชอบเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะ ชื่อว่า Pink Venom
ก็คือแตกแต่มาก็คือชื่อตั้งแต่ปล่อยมาก็คือคนบอกว่าเพลงเบี้ยว ชื่อแบบว่าพิชชมพูมาอย่างเต็มที่ เป็นเขี้ยวมา
แล้วคนก็ไปถกกันว่าเป็นเขี้ยวตะขาบ เป็นเขี้ยวงูเป็นเขี้ยวนู่นเขี้ยวนี่
เออ บิงแบบชอบแกงมากอะไรอย่างเงี้ย อ่า เราจะ
เราเจอตั้งแต่คอนเซปต์แพ้กุ้งแล้วเรารู้สึกเฉยๆเลย
อ่า
เฉยๆกับการที่น้องถ่ายมาก ก็เลยโอเคปล่อยไม่เป็นไรแล้วแต่ว่าน้องจะทำอะไรก็ตาม
ตามมาเรื่อยๆเออ แล้วก็อัลบั้มนี่ก็คือ แพงขึ้นมาก
ใช่
ก็คือคอนเซปต์รักโลกร้อนก็คือ ห่อซีลเป็นธรรมชาติเหมือนกับว่าวัตวัตถุดิบทำจากแป้งข้าวโพด
เลิศเนาะ
ก็คืออัลบั้มต่อไปก็คือย่อยสลายได้เองเราจะ
หมายถึงทั้งกล่องไปเลยนะย่อยสลายได้เอง
<laughs> มด มดกิน
อุ้ยมีใคร react บ้างแล้วเนี่ย
เหลือละใครยังไม่ react ดีกว่า มึงถามอย่างเงี้ย
น่าจะเหลือเราเนาะ
เหลือช่องนี้แหละค่ะช่องสุดท้าย คนอื่นเขาเรียนตั้งแต่สิบเอ็ดโมงแล้วจ้า
โอเค
กูงงมาก
โอเค
กล้าถามได้ยังไง
พี่ท็อปพี่ท็อปมานั่งดูน้องๆด้วยกัน
อืมชอบมีความเป็นแบบ
เนี่ยนางเล่นเอง
เป็นแบบดนตรี
เนี่ยแก๊งไอ้พวกนี้ก็คือมัน
อุ๊ย
โอ้แดงเวอร์แดงไหนแดงไหน
เจนนี่ เออ
แดงไหนที่เขาล่ำลือ
อุ๊ ย กูชอบมาก อ
อ่าต่อืจ้า
มผมยาว
มันอยู่ในพีระมิดเลยอ่ะ เป็นแอปเปิลื
อ ม ดินน้ำลมไฟแม่นาง
เป็นเทพธิดาสดาน
อืม บล็อกตาโหดมากแม่ง
หัวใจป้าเมื่อกี้ดุกดุก สวยมากพี่สูสวยมากจริงรอบเนี้ยเออ
อื ม ผมสวยมากเออ สวยอ่ะ
มาแล้วมึง
วี อาร์ หรอ มือกูชอบ
มึงกูไม่กล้าพูดแต่
กูชอบเสียงเจนนี่
แต่เพลงเพลงกระแดะมากเพลงกระแดะบอกกับเรามากจริง อุ้ยไม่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 แล้วเจนนี่เจนนี่กับลิศ
อุ้ย
แลบคู่ ซาว ซาวซอแทจีมากมึงซอแทจีแอนแอนบอยอะ
เออ อุ้ยเริ่มจะดีแล้วมาแล้ว
แมนยูมึงที่เขาบอก
อื
อุ้ยแต่หมวกซีลินสวยมากเนาะ
ม
กูยังไม่ได้ฟังเพลงเลยจริงๆกูมีแต่กาวี
อืม แม่นางยืนอยู่เฉยๆก็คือ
เออ รอบที่แล้วเป็นดวงอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหม
ก็ดวงจันทร์อ่ะ
อืม
อืมโคตรเท่เล
อืม
ย อุ้ยสวยสวยสวย
Stranger Things มากๆมึง Stranger Things เดี๋ยวกูฟังตอนนี้
อุ้ย
อะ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 
คนรู้
มึงอยู่ซื่อๆมึงอยู่ซื่อ
อุ้ยกูชอบอ่ะเออ
ๆมึงแล้วท่าเต้น
กูถ้าเพลงเนี้ยกูเต้นได้ก็บอกเลย
มึงว่ามีเบรกแดนไหม
มีเพราะว่าดูตอนตอนช่วงที่เขาสัมภาษณ์อ่ะ
อ๋อเหรอ
สัมภาษณ์ที่แบบโกลบอลพาร์ทอ่ะ
แต่ว่ามึงเห็นงานมึงก็เลยไปเบิ่งสัมภาษณ์
ตั้งแต่เจ็ดโมงแล้วจ้า หูกีตาร์เท่อะ
มึงแล้วสองคนนี้คือแบบ ช่วยดีวันเวอร์
ลาตาตาตาลาตาตาตา
กูชอบกูชอบท่อนรัตตา
ลาตาตาตา อุ้ย
มึงเห็นไหน
ท่านี้เพลงอะไรวะ
เพลงอะไรอ่ะ
มันจะมีท่าเนี้ยตึ๊ดตึ๊ดจริงๆเพลงอะไร ก็คือ
มึงกูยังไม่ได้ฟังเพลงเลยอ่ะเมื่อกี้
ไม่
กูวีดจนหมดปวดหัวไปหมดแล้วตอนนี้
กูไม่ได้ตีเรียกไงไม่ได้ดูความหมายอ่ะก็คือมองแต่หน้าน้องกับชุด
สวยมากรอบนี้สวยมากแบบสวย
แล้วคือฉากคือไม่ได้พูดอะไรเลยนะ อ่ะ first impression แรก
เอ่มน้องสวย สวยมากและอิรัตทาทาตอนท่าทายนี้คือติดหูกูมาก แต่ท่อนฮุกกูมัน beat drop จริงๆที่เขาว่า
เออ มันจะเป็นแบบที่เขาว่าอะไรนะบีทดอกแบบ
มัน ปกติมันต้องเป็นแบบปังปังปังไปใช่ไหมล่ะแต่นี่มันเป็นแบบ
เออมันก็จะแบบ
ก็บอกแล้ววิพลัมวิพลัม
เออ
ท่อนฮุกแบบวิพลัม
อันนี้เปิดออกมาเป็นพี่ซูดีดแบบ
อืม
ตีเครื่องดนตรีอย่างเงี้ยนะ
ซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าเครื่องดนตรีนี้คืออะไร
ก็เหมือน
เป็นขิม
เหมือนจะเข้จะเข้ไทยจะเข้เกาหลีเห็นไหมมีความแบบนาฬิกาอะไรนะนาฬิกานาฬิกาแดดมามีความแบบเอามาผสมผสาน แต่ว่าชอบฉากเจนนี่ที่โผล่มาชุดสีแดงอะ
เนาะเป็นแดงไหนแบบ
ที่แบบขี่ออกมาปุ๊บแล้วก็แบบเหยียบรองเท้าเป็นสีดำสีสีดำปุ๊บออกมาแล้วก็แบบเท่มากแล้วก็ลิซ่าที่ออกเอ่อเป็นเอ่อให้
ดี
feel แบบพีระมิดใช่ไหมเออ แล้วก็โรเซ่ที่แบบท่อนก่อนท่อนแรกก็มาเป็นแบบ อ่า เจ้าแม่สายลมแสงแดด เป็นแบบควัน แล้วก็อะไรนะ หัวใจอยู่ในน้ำ
เป็นหมึกหมึกดำๆ
เออ
แต่แต่ที่ชอบโรเซ่สุดคือตอนเล่นกีตาร์
ใช่ คือแบบเท่มาก แล้วข้างหลังคือแบบ เชื่อเราว่า ลงทุน อะไรนะ ใช้งบสูงสุด ก็คือแบบมันไม่ใช่แค่แบบ ฉากคือคือแทบแทบจะแบบสอง part ก็คือเหมือนเปลี่ยนใหม่
ใช่
ใช่ก็คือเหมือนเหมือนคนละสองฉากเซตใหญ่ๆอ่ะ แล้วก็มีเซตรวมเซตท่อนฮุกอีกอ่ะ ไม่เกือบสิบฉากได้มั้งเนี่ย
ยังไม่ได้นับ
เออก็
แต่อยากดูอีกรอบหนึ่ง
ใช่ ดูอีกรอบหนึ่ง
<laughs> คุณว่าดูรอบเดียวไม่พอ
เพราะว่ารอบแรกอะคือโฟกัสที่น้องกับชุดจริงๆ แล้วก็รอบยังไม่ได้ดูแบบอะไรนะรอบข้างๆดูแบบเซตอง set up อะไรอย่างเงี้ย ตอนแรปคิดถึงอันนั้นอะ
ซอซอตาจีเหรอซอตาเจียนบอยเหรอ มึงแต่ซาวอื้อนื้อนื้อนื้อเนี่ยมันคือ
แต่ คิดถึงจี
มันคือ Come Back Home นะ
ใช่ไหม แล้วก็คิดถึงอะตอนแบบเหมือนจีดีกับกับท็อปอะที่มาแรปมันจะมี flashback ตอนที่เห็นนะ เออ คือแบบ ก็คือแบบมัน วาย จี อ่ะ มันตะโกนว่า วาย จี <laughs> ดูอีกรอบอืม อันเนี้ยเซตใหญ่มากนะมันแบบ
เออ อีอีเส้นเนี้ย
เหมือนตูดูตูดูอ่ะ
เออ
ที่แบบ
นี่แค่คนเดียวนะ
ใช่ เนี่ยเป็นเขี้ยวอ่ะ
รถจ้ะ
เออเนี่ยคือใครต้องเจนนี่เท่านั้นน่ะ แดงไหนอ่ะ
แดงไหน
มีความเป็นแบบอาหรับอียิปต์อียิปต์เนาะอดัมเหรอแอปเปิลดำ
ตาน้องสีชมพูด้วยนะเมื่อกี้นี้
เนี่ยบล็อกตาโหดมาก
เป็น glitter ใสๆ เนี่ยมันเป็นเหมือนหัวใจบุบบับบุบบับ
เนี่ย
สวยเวอร์
สวยมาก
เออ ข้างล่างเป็น แอล อี ดี ด้วยนะ
เออเนี่ยดูแบบลัทธิแบบ วี อาร์
โอ้กูเออ
ตรงห้าง
กูชอบจริงๆ เนี่ยมันเป็นท่าเต้นที่เราเต้นได้นะ
ใช่
เอ๊ะมันคือซอแทจีมึง
เออโอ้
แต่แบบ เล่นหูเล่นตามากนะอันเนี้ย มันมันเป็นฮิปฮอปที่
เออ
เริ่มเข้าสู่ฮิปฮอปมากขึ้นอ่ะ
อืมอืม
กูจะอธิบายยังไงดีแบบย้อนกลับไปในยุคเริ่มต้นของ วาย จี อ่ะ
เพราะว่า BLACKPINK ก็ไม่ได้แบบแบ็คฮิปฮอปแบบจ๋าๆอย่างเงี้ยคือแบบ
อืม
ฮิปฮอปมากขึ้นอ่ะ
ใช่ เนี่ย พอเริ่มมีแบบดนตรีร็อกดนตรีอะไรเข้าไปด้วยอ่ะ
อืมสวยมากอะโรเซ่
ถ้ากูไปเชียงใหม่นะ กูว่าท่าช้างต้องเปิดเพลงนี้ให้กู มึงแล้วชุดชุดคือแบบ
อืม
กระลุงกระลิงมากแบบเยอะเยอะแยะมากมายหลายสิ่งหลายอย่าง อันนี้ก็อีกฉากหนึ่งค่ะ
เนี่ยนี่อีกฉากหนึ่งอ่ะนี่ไงที่ใน teaser
ในถ้
เออแต่ถ้ำสวยมากเลยนะออกมาจากรถ
ำรัชททา
โอ้อันเนี้ยอันนี้เซตใหญ่มากเลยนะนี่
เนี่ย เออ
คือคือเต้นหน้ารถแล้วก็ลงมาเต้นในน้ำอ่ะ
<laughs> เหนื่อยสมการรอคอยกูอยู่ พูดเลย
ชอบเนี่ยก็คือแคปได้ทุกช็อตสวยงามมากจริงๆชอบเนี่ยเรื่องฉากต้องให้นางจริงๆนะว่า อี วาย จี เนี่ย
อืม
ถึงงานโพสเราจะมินิมอลแต่ว่า งาน เอ็ม วี ต้องให้นะจ๊ะ
ภาพนิ่งอาจจะไม่เท่าไหร่เออแต่ภาพเคลื่อนไหวเราเต็มที่พูดเลย
เราเราไม่อายใครนะ
เราไม่อายใคร
เพลงเนี้ย
ใคร
ต้องไปแน่นอน คอน BLACKPINK เนี่ย เพลงเนี้ย
ใช่จริง
แต่ว่าเราจะไป
เราจะไปได้ไหมทุกคน
อ่ะ ยังไงก็ต้องหาหนทางเพื่อที่จะได้ไปฟังเพลงนี้ในคอนเสิร์ต
ก็ใครที่อยากไปดูคอนเสิร์ตกับพวกเราด้วยกันนะถ้าจองบัตรคอนเสิร์ตเผื่อเราด้วย <laughs> ทักมาหาในแฟนเพจก็ได้ว่าพี่หนูกำลังจะจองอ่ะพี่ถ้าใครมีความสามารถในการจองเพราะเราอ่ะ เจอ <laughs> เราเป็นติ่งภูทรอ่ะเราไม่สามารถจองได้แบบเร็วๆได้เลยเพราะฉะนั้นใครถ้ามีความสามารถนะบอกเรามาได้เราไม่เอาบัตรสูงมากหรอก
ก็ ต้องสู้แหละรอบเนี้ย ก็ว่า
อืม อาจจะไปเต้นก็ได้นะเราอาจจะไปเต้น Pink Venom อยู่ตรงนั้นก็ได้ ก็รอดูกันอีกทีนึงแล้วก็น้องน้องสมบัติถ้าเป็นข่าวจริงๆเนี่ยน้องน่าจะปล่อย
อ่ะ
น่าจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เราอีกในช่วงปลายปี
นัด ไม่ก็น้องว่าจะคำไงคำ
อืม
น่าจะหลังจาก BLACKPINK แหละ เพราะว่าเดือนกันยา น่าจะ หลัง แล้วก็ออกไปคอน ที่ญี่ปุ่นใช่ไหม แล้วก็
อืม
เออ ก็น่าจะ World Tour มั้งคิดว่า ก็รอดูต่อไปนะจ๊ะ
โอ้ข่าวสารวันนี้เยอะแยะมากมาย
ก็คือหนึ่งชั่วโมง
สมกับ อัดอั้นตันใจ ไม่ตัดเลยได้ไหมอ่ะปล่อยไปเลยเต็มๆได้ได้ไหมอ่ะ
<laughs> เวอร์มาก
เหนื่อยมากตอนนี้เหนื่อยมากจริงๆก็ไปว่าฝากติดตามแล้วก็ฝากปั่นวิวกันแล้วกันนะครับขอบคุณทุกการติดตามทุกคนจริงๆเชื่อว่าหลายคนก็อยากให้เรามา react บ่อยๆแหละแต่ว่าเราก็มันมันติดภารกิจเยอะแยะมากมายจริงๆแต่ว่าแฟนคลับจริงๆหรือว่าคนที่ติดตามดูจริงๆก็น่าจะเข้าใจเนาะว่าเราจะมาพร้อมกับ Back of
แต่ว่าก็ยังมี
วาย ที
มีเข้าอยู่ใน อ่า ในทวิตเรื่อยๆบ้างอยู่
เรื่อยๆเราเล่นทวิตบ่อยมากไปคุยกันในทวิตได้เลย
นะจ๊ะถ้าเข้าไป จ้ะ
ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณนะจ๊ะไปแล้วเจอกันใหม่รอบหน้าบาย สัปดาห์นี้ก็ยังไม่ได้ชนใครมากนะ เท่าที่เห็น
ก็รอ ไม่แต่ว่า อ่า ก็ มีวงน้องใหม่ มามาแรง
นิวจีนอ่ะ
เออ ยอด
ชอบอ่านว่านิวจิวตลอดเวลาเลย
<chuckles> มันนิวจิ๋วน้องกางเกงยีนของเราก็ เออ อันนี้ก็ นางก็ เออ เก๋ดีนะ ก็แบบ
ใช่ก็ก็ถือว่าสูงนะยอดยอดอะไร
ยอดชาร์ต เออ แล้วก็ยอดบัมก็นะก็นั่นน่ะ ก็ รอดู
เป็นแต่ถือว่าเป็นวงที่ เอ๊ะจะอธิบายยังไงดีวะ
ไม่ก็คือเหมือนแบบ เหมือนนาง นางปล่อยเพลงออกมาก่อน แล้วค่อยมาแนะนำอีกทีทีหลังไงแล้วพอมัน
เออ ใช่ใช่ใช่
เหมือนเป็นการตลาดอย่างหนึ่งของนางก็คือก็เก๋ดีนะ พอแบบ พอ พอคนเริ่มรู้จักมากขึ้นเพลงนางก็ดีด้วยแหละ ก็แบบ เออ ก็แบบ อะไรเงี้ย คนก็ยอด engagement ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเออ
อืม
ก็
ก็เป็นมันเหมือนเป็นการตลาดโปรโมทใหม่เพราะว่าปกติมันอาจจะไม่ได้เหมือนโปรโมทของหลายๆวงเอ๊ะทำไม
อืมอืม
BLACKPINK เราถึงมาพูดถึง NewJeans
<chuckles>
<laughs> ไม่เป็นไรเนาะไฮ ไฮจะถือว่าเราโปรโมทให้ไฮแล้วกันนะ